แห้ง
ปอเปี๊ยะสดจ้ะ
อ๋อ ขายไม่ค่อยดีแล้วตั้งแต่น้ำท่วมเนี่ยแย่หน่อยโอ้บ้านช่องจ้า
ถูกด้วย
เอ้ย
ขายและแถมด้วยจ้ะ
อ๋ออ้าวตัดหน้า
หม้อหุงข้าวเบอร์5จ้ะ
โอ้โหดูที่รถอีกประหยัดอีก
ตู้เย็นเบอร์5จ้ะ
โอ้ย มานุ่มอร่อย
ใช้ได้นี่ฮะไป
คนไหน ไปเดินเร็วๆสิไปร้องมันไม่มีประโยชน์หรอกเดินไป
ช่วยข้าด้วย
ไม่มีใครช่วยหรอก
ไป
อะไรกันนะ
ใส่หน้านะ ไป
ผู้หญิง ผู้หญิง ข้าขอร้องท่านท่านช่วยข้าด้วยเถอะ
ลูกขวน
แม่ ข้าเห็นนางน่ารักเลยพามาที่จวนเพื่อคุยกับนาง แม่ยุ่งกับข้าเลยนะแม่นะ
แม่นาง
ผู้หญิงข้าไม่ใช่สาวที่ยังไม่ออกเรือนนะ
เจ้ามีสามีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ หนำซ้ำสามีข้าขึ้นไปล่าสัตว์บนเขา เขาพลัดตกจากหน้าผา เพิ่งจะเสียชีวิตไป
อ๋อ เจ้าคือหญิงม่ายสินะ ลูกหวน
แม่
ลูกหวน นางเพิ่งเป็นหญิงม่ายลูกปฏิบัติต่อนางดีๆหลังจากคุยกันแล้วส่งนางกลับบ้านไปให้เงินนางมากหน่อย
แน่นอนอยู่แล้วขอบคุณท่านแม่
ผู้หญิงผู้หญิงช่วยข้าด้วยเถอะ ข้าขอร้องช่วยข้าด้วยเถอะผู้หญิง ผู้หญิง
จัดการดิ
ช่วยข้าด้วย
ไป
ข้าขอร้องท่านแล้ว
ลุกข้าไม่ต้องขอร้องก็ช่วยเองไป
ลุกไปเร็ว
ไปเลยไป
เดินสิ
ไป ไปเถอะนะ
ผู้หญิง
ไม่ต้องร้องหรอกไปไป
ช่วยข้าด้วย
ไปด้วยกัน ไป
ช่วยข้าด้วย
มาแม่นางจ๋า
อย่านะ คุณชาย ข้าเป็นหญิงไม้คนหนึ่งท่านเป็นคุณชายของไทซือ แล้วทำไมท่าน ต้องรังแกข้าด้วยล่ะ
แม่นางซิ่วอิงเมื่อรู้ว่าข้าเป็นคุณชายของไทซือข้าหมายตาเจ้าก็ถือเป็นบุญวาสนาของเจ้าแล้วทำไมต้องขัดใจข้าด้วยเล่าฮะ
ข้าขอร้อง ขอร้องให้ท่านปล่อยข้าไปเถอะ สิ่งสำคัญของผู้หญิงก็คือเกียรติยศ อีกอย่างในท้องของข้ากำลังตั้งครรภ์ เป็นเลือดเนื้อของสามีที่เหลือไว้ให้ ที่บ้านของเขามีแม่สามีและอาที่ยังเล็กอยู่ ข้าขอร้องท่านปล่อยข้าไปเถอะบุญคุณยิ่งใหญ่ของท่านข้าจะจดจำไว้ตลอดไป
ปล่อยเจ้าไปเหรอ <laughs> ให้ข้าเอ็นดูเจ้าดีกว่ามั้ง เจ้าจะจดจำข้าไปตลอดชีวิตมาขอหอมหน่อย
ช่วยด้วย
นี่มานี่มาจะไปไหนร้องเลยร้องอีกในโจรหลังนี้มีข้าคนเดียวร้องจนคอแตกก็ไม่มีประโยชน์มาขอหอมหน่อย
ใครก็ได้
จะไปไหนจะไปไหน นี่มา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ เอาใส่เสื้อผ้าซะ เดี๋ยวจะพาออกไปฮะ เงินก้อนนี้ใช้จ่ายได้หลายปีอ่ะ เอาไปซะ เอาไปสิ โอ้โอ้โอ้ย กัดผ้าเหรอ เฮ้ย
ท้องค่ะ
เฮ้ย นางบ้าเอ้ยบ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่ ซวยจริงๆ โอ้ย เสียเส้นหมด บ้าเอ้ย
เลือดไหลแล้ว ลูกของข้า ข้ารักษาลูกไว้ไม่ได้แล้ว สวรรค์ โลกนี้ยังมีความยุติธรรมอยู่ไหม ข้าหงซิ่วอิง ต้องรับเคราะห์กรรม ต้องพบกับการย่ำยีเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน ข้าจะมีหน้าอยู่บนโลกใบนี้อีกเหรอ ข้า ถึงเป็นผีก็จะไม่ปล่อยพวกเขาทั้งบ้าน โอ้สวรรค์ ท่านต้องจัดการให้ข้า ท่านต้องจัดการให้ข้าด้วย
น้องสาวจ๋า <laughs> เฮ้ย เออ อยู่ไหนจ๊ะ ไปไหนแล้วเนี่ย น้องสาวจ๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีใครอยู่ไหม มานี่เร็วสิมีใครอยู่ไหม
คุณชายครับ
ดูสิเจ้าเห็นไหม
คุณชายเป็นไร
นางตายแล้วเอาลงมาสิ เร็วไปสิ
คุณชายอย่าผลัก
ไม่ไหว
เจ้าไปก่อนเจ้าไปก่อน
เจ้าเลยเจ้าเลยเจ้าเลยงานถนัดเจ้าเลยเจ้าไปเลยไม่เอา
ไปพร้อมกัน
งั้นพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
ยก
เอ้ย
เฮ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวตกตาค้างเลย
โอ้ย
ตัวแข็งทื่อเลย เฮ้ย
ทำร้ายคนอีกแล้วอ่ะนางเป็นแม่ไม้สามีเพิ่งตาย
เฮ้ยเล่นแรงไปแล้วเล่นจนมีคนตายถ้าหากว่าไทซือรู้เข้าพวกเราสองคนนะหัวกับคอไม่ต่อกันแน่
เฮ้ยเราเป็นผู้น้อยอย่าพูดมากนะรีบฝังนางเถอะ
ฝังเถอะขุดเลยขุด
เอา
ขุด จะให้เฮ้ยเพื่อนเจ้าเรียกโอ้โหเฮ้ยนี่เจ้าได้ยินเสียงหมาหอนไหม
ข้าว่าตรงนี้มันเปลี่ยวมาก ถ้าไงเอาไว้นี่เถอะ เดี๋ยวนะ ฝูงหมาป่ามาแน่ ไปไปไป
ไปรอด้วย
ไป
ไม่รอกันเลย
เฮ้ยใจมนุษย์ทำไมถึงได้เลวทรามเช่นนี้เอาคนมาฝังที่ของข้า เลียนแบบเสียงหมาป่าแค่นี้ก็หนีละ
เขามีตำแหน่งสูงส่งข้าล่วงล้ำไม่ได้ ดีฉินหวน ข้าจะไปหาเจ้า
ทำไมถึงคิดไม่ตก นางผู้หญิงโง่คิดหาความตาย ตายแล้วมาสนุกตรงไหนกันเล่า โง่จริงๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
ข้าก็เคยพูดคำนี้กับเจ้าไม่ใช่เหรอฮะ
ข้าผิดไปแล้วปล่อยข้าไปเถอะ
เอาชีวิตมา
อย่า โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดีที่มีสรีระธาตุ นางผีนั่นคงหนีไปแล้วไม่กลับมาอีก นี่
ไม่ไหวแล้ว ของข้าโอ้ย
ลูกหวนลูกหวนจะเป็นอะไรไปเร็วลุกขึ้นเร็วลูก นั่งลงนั่งลงนั่งลงนะ เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าอดทนอีกหน่อยนะลูกหวน
อดทนหน่อย ช้างเต๋อได้ไปเชิญท่านไปแล้ว
ลูกหวนอดทนหน่อยนะเดี๋ยวท่านไปก็มาแล้วอดทนหน่อยนะลูกนะ
ท่านไทซือผู้หญิน
ช้างเต๋อท่านไปล่ะ
ท่านไทซือข้าตามหาจนทั่วแล้วไม่พบท่านไปเลยอ่ะ
ทำไมหาท่านไปไม่พบเหรอ
เป็นไปไม่ได้ ดึกแล้วท่านไปควรพักผ่อนอยู่ภายในเรือนรับรองเนี่ย
ข้าหาจนทั่วเรือนรับรองแล้วก็ห้องโถงห้องด้านหลังห้องหนังสือแต่ก็ไม่พบท่านไปเลยอ่ะ
ท่านไป ออกไปข้างนอกหรือเปล่าล่ะ
เปล่าครับคือข้าสืบมาแล้วประตูหน้าหลังไม่มีคนเข้าออก
ไม่มีคนเข้าออก ช้างเถอะเร็ว เจ้ารีบไปเชิญท่านหมอลี่มาเดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้ย ของข้า ท้องของข้า
ลูกหวน ลูกหวน
กินอะไรผิดสำแดงหรือเปล่า
ข้าเองก็ไม่รู้
เอ้ยข้าปวดท้องจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยลูกหวนทำยังไงดี
ลูกหวน
ทำยังไงดี
ก็ไม่ไหวแล้วลูกหวน
ลูกหวน ลูกหวน
เอ๊ะ
ศพหลวงจีนเหมิงฝังไว้ที่ไหนกันแน่นะ ถ้าหากไม่พบศพเขา ข้าจะไม่ยอมเลิกรา เจ้าเองเหรอ
ก็ข้าน่ะสิ เจ้าทำข้าบาดเจ็บข้าก็ต้องแก้แค้นเจ้า
ต่ำสามจริงๆ
แต่ก็คงเทียบเจ้าไม่ได้หรอก ข้ากับเจ้าไม่มีความแค้นเพื่อผลประโยชน์แล้วเจ้าทำข้าบาดเจ็บไม่สนใจความแค้นของข้า วันนี้ เจ้ามาหาศพของข้าที่นี่เจ้าคิดจะทำลายศพของข้าใช่ไหม
ทำลายศพเหรอ ข้า
เจ้าคิดจะทำร้ายข้าข้าจึงต้องชิงลงมือก่อน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะข้า
เอาชีวิตเจ้ามา
ลูกหวนอดทนอีกหน่อยนะลูกนะอดทนหน่อยทนอีกหน่อยนะหมอจะมาถึงแล้วลูกหวน ลูกหวนทนอีกหน่อยโอ้ยน่าสงสารจริงๆลูกหวนทนหน่อยนะลูกนะ
ข้าเจ็บ
ท่านไทซือ
ลูกหวนของแม่
เร็ว ท่านหมอรีเร็วเข้า
ท่านหมอเชิญ
ข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว โอ้ยข้าเจ็บจะไม่ไหวแล้วท่านพ่อท่านแม่ ข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว
ท่านหมอหลี่ ลูกหวนเขาป่วยเป็นโรคอะไร
ไหวแล้ว
ท่านหมอลูกหวนเขาไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าไม่ไหวแล้ว
ท่านหมอหลี่ ไม่สามารถรักษาเขาได้ใช่ไหม บอกข้ามาตามตรงเถอะ
ความจริงคุณชายเขา ไม่ได้ป่วย
ไม่
ได้ป่วย
คุณชายชีพจรทั้งหกไม่ได้ติดขัด ดูจากชีพจรแล้วเนี่ยสุขภาพของคุณชาย แข็งแรงดีมากจริงๆนะ
แข็งแรงดีทำไมท้องเขาถึงใหญ่ขนาดนี้ล่ะ
คือ
กรุณา บอกความจริงมาเถอะ
น่าละอายมากข้ามั่นใจในวิชาแพทย์โดยตลอดแต่ว่าครั้งนี้ คุณชายเขา ความจริงเขา ตั้งครรภ์แล้ว
เฮ้ย ตั้งครรภ์อย่างนั้นเหรอ
ด้วยนะให้ข้าสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาอายุยืน100 ปีซึนจียังอีสลิงขวดใช้ด้วยนะโอ้
นี่ท่านไม่เสียใจเลยเหรอ อยากจะให้เขามาคุ้มครองท่านอีกอ่ะ
เจ้าจะมารู้อะไรเล่า วิญญาณเขายังไม่ไปไกลหรอกข้าก็ต้องขอให้เขาช่วยคุ้มครองพวกเราสิผู้ออกบวชไม่พูดเท็จหรอกนะ มันไม่ถูกหรือไงที่พูดเนี่ย
เข้าไป
เฮ้ยมาแล้ว
พวกเจ้า
ไม่ทราบว่าท่านคือ
ข้าคือลีหวายชุนและไต้ซือคือ
โอ้อมิตรพูดอาตมากวางเลี่ยงอะนะ
อ๋อไต้ซือกวางเลี่ยง ไม่ทราบว่าประจำบำเพ็ญอยู่วัดไหนเพราะเหตุใดถึงถูกท่านไต้ซือขังไว้ที่นี่ล่ะ
คือเรื่องมันยาวๆนะไท่ซือต้องการจะสร้างจวนหลังใหม่และส่งคนไปรื้อหอศิลาที่วัดเพื่อเอาเสาไม้พวกเราไม่ยอมก็เลยโดนซิลมาที่นี่นะ
มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
แล้วท่านประสบท่าน
คือข้ามาตรวจดูอาการของคุณชายก็เลยถูกจับ มาขังเอาไว้ ที่นี่ละ
อ้าว
อะไรนะ
เฮ้ย
ตรวจอาการก็ถูกขังเหรอท่านคงจะไม่ตรวจผิดหรอกนะ
คือ พูดอย่างละเอียดคือถือว่าเป็นการตรวจผิดนะล่ะ แต่ว่า
เออ
เรื่องนี้มันซับซ้อนมาก มีเพียงคนเดียวที่จะสามารถแก้ไขจัดการได้อะ
คือใครล่ะ
ท่านอาจารย์จี้กง
เฮ้ยเต้าจี้บ้านเนี่ยเหรอ
เฮ้ยไม่ทันการแล้ว ศิษย์อาเต้าจี้ เขาตายแล้ว
ฮะ
เฮ้ยสบายสบายพายเรือสบายสบายสายลมที่ผ่านเข้ามาทำให้ข้านี้สบาย นี่กลับไปกินข้าวเถอะนะเจ้าเป็นวิญญาณข้าก็เป็นวิญญาณสายลมที่เจ้าถ่ายทอดมาว้าวทำให้ข้านี่สบายไปทั่วทั้งล่างเลยล่ะนะนี่ขออีกหน่อยขออีกหน่อยเร็วๆเอามา
ท่านเป็นวิญญาณเหรอ หลวงจีนท่านไม่ควรขัดขวางข้าฆ่านางจิ้งจอก
พี่โธเอ้ยนี่เงินนี่กรรมต่างก็มีเจ้ากรรมนายเวรจริงอยู่นะนางเคยใช้มุกพลังทำร้ายเจ้าแต่เจ้าก็ซัดนางบาดเจ็บไปแล้วตามความเห็นข้านะช่างมันเถอะนะเจ้ากันดีไหมล่ะเสมอกันแล้วอะ
แสดงว่านางไม่ควรที่จะชดใช้ชีวิตอย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะกรรมย่อมสนองเป็นวัฏจักรของบุญกรรมทำไมเจ้าต้องลงมือด้วยตัวเองให้ได้ด้วยเล่าเฮ้ย
หลวงจีน ข้าถูกทำร้ายไม่ใช่ท่านนะ ตอนท่านอยู่สวดมนต์ไหว้พระ ข้าหงซิ่วอิงกลับต้องตายเพราะความแค้นต้องถูกกดขี่ข่มเหง มันไม่ยุติธรรมเลย
ว้าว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 จะพูดเหมือนเป็นเรื่องจริงเลยนะ ยายเฒ่าอย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะว่าจะเป็นใครกันนะ บางครั้งเจตนาดีของคนเรา ยิ่งทำเท่าไหร่มันก็ยิ่งสลับซับซ้อนมากเท่านั้นแหละ
ข้าไม่รู้ว่าท่านพูดอะไรอยู่นะ ข้ามีความคิดของตัวเอง เรื่องนางจิ้งจอกให้มันผ่านไป แต่ว่าต่อไป ข้าไม่อยากให้ท่านมาก้าวก่ายอีก
โอ้ยกิ๊กอุ้ยไปซะแล้วเฮ้ย เวรกรรมเวรกรรม เป็นคนไม่ได้ว่างเป็นผีงานก็ยุ่งเฮ้ยพุทธองค์ทรงเมตตา เหล้าว่างเปล่ากาเม ว่างเปล่าทรัพย์ ว่างเปล่าโทสะว่างเปล่า
ไต้ซือกวางเลี่ยงเป็นศิษย์พี่ท่านอาจารย์จี้กงอย่างนั้นเหรอขอคารวะขอคารวะ
มิกล้ามิกล้ามิกล้าผู้คนทั่วไปต่างก็เรียกข้าว่าพระโพธิสัตว์กวางเลี่ยงกันนะ
ใช่
แต่ว่า เมื่อครู่ ที่ท่านอาจารย์พูดว่าท่านอาจารย์จี้กงถูกท่านไต้ซือฆ่าไปแล้วเนี่ย ข้า ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ
คือเรื่องนี้อาตมาได้ยินทหารก็พูดกันคงไม่ใช่เรื่อง
ท่านหมออาการของเขา
ท่านไทซือหูหยิน อภัยที่ข้าไร้ความสามารถ
ท่านเล่าเรียนมาเพื่อรักษาผู้คน จะไร้ความสามารถได้ยังไง
คือแหม
หรือท่านยอมรับว่า ตัวเองเป็นหมอที่ไม่เอาไหนอย่างนั้นเหรอ
คือว่า ใช่ครับ ถือว่าวิชาแพทย์ของข้าใช้การไม่ได้ ข้าขอเสนอว่าเชิญท่านหมอที่มีชื่อเสียงที่สุดของหลิงอันท่านหมอหลี่หวายชุนมาเถอะ ท่านหมอหลี่หวายชุนวิชาแพทย์สูงส่ง ท่านไทซือเชิญเข้ามาเถอะครับ
ทำไมหมอทุกคนต่างเสนอชื่อเขาหรือว่าเขาไม่เคยตรวจผิด
หูหยินหมอท่านอื่นอาจมีโอกาสตรวจผิด แต่ว่าท่านหมอหลี่ไม่เคยตรวจอาการผิด โรคแปลกพิสดารของคุณชายมีแต่ท่านหมอหลี่เท่านั้นที่พอมีทางรักษาได้
โรคแปลกพิสดาร ท่านพูดแบบนี้แสดงว่าท่านรู้อาการของเขา ทำไมไม่บอกมาตามตรง
คือ
พูดมา
ได้ครับเมื่อเป็นแบบนี้งั้นข้าก็จะขอบอกตามตรง การเต้นของชีพจร อาการป่วยของคุณชายเขา คือเขาได้ตั้งครรภ์แล้ว
อ๋อ
ท่านไทซือ ขออภัย
ท่าน
ฮะ
อาการของลูกชายข้า ขอท่านหมออย่าได้แพร่งพรายออกไปนะ
หูหยินวางใจเถอะข้าจะไม่พูดเหลวไหลเด็ดขาด
อ๋อ
ขอให้หูหยินรีบส่งคนไปตามท่านหมอหลี่มารักษาอาการของคุณชายเถอะนะ ข้าขอลาละ
ท่านพี่ ท่านว่าเรื่องนี้ควรทำยังไง
หมอมีชื่อของหลิงอันเชิญมาหมดแล้ว ทุกคนต่างบอกว่าลูกหวนตั้งครรภ์ แต่ว่า แล้วลูกหวนเป็นผู้ชายจะตั้งครรภ์ได้ยังไงกัน
โอ้ โอ้ย ท่านแม่
เอ๊ะ
ท่านแม่
ลูกหวนนอนก่อนเถอะนะ
เขาไม่อยากนอนแล้วก็ปวดท้องมากเลย
ทำยังไงดีล่ะ
ข้าอยากกินของเปรี้ยวอ่ะปากข้าแห้งมากก็อยากกินน่ะ
พอแล้ว อย่าพูดอีกเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวท่านพี่ท่านพี่ท่านพี่
ท่านแม่ ท่านพ่อโกรธเรื่องอะไรอ่ะท้องข้าจะรักษาหายไหม
ต้องได้สิ นี่ลูกหวนวางใจเถอะนะแม่ต้องหาวิธีรักษาลูกให้ได้นะ เร็วรีบนอนซะ เป็นไรไป
ท่านแม่ ในท้องข้า เหมือนกับมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
แม่
เสียดายที่เจ้าเกิดเป็นมนุษย์ ทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง วิญญาณตนนั้น อาละวาดไปทั่ว ส่วนเจ้าก็มาอุ้มท้อง สกุลฉินต้องเสียชื่อ ได้ ช่างเถอะ ข้าจะถือว่าข้าไม่มีลูกอย่างเจ้า มานี่สิ
ครับครับ
จับเจ้าลูกชั่ว ไปที่สวน แล้วแหวกท้องไส้
โอ้ย
ควักหัวใจออกมา
เฮ้ย
ข้าอยากดูว่า หัวใจเขาสีแดงหรือว่าสีดำ
ครับ
รอเดี๋ยว ท่านพี่
ใครกล้าขอร้อง จะถูกลงโทษพร้อมเขา
ท่านพี่
เด็กๆ
ครับ
ลากตัวเขาออกไป
ครับ
อย่านะ อย่า
ปล่อยได้คือ มีคำกล่าวไว้ว่าเสือร้ายจะไม่กินลูกตัวเองอ่ะคือท่านจะจับลูกชายของตัวเองทำการแหวกท้องนะมันออกจะดู มันคือโอ้ยทำไมแต่พูดโหดร้าย
ใช่เราทนดูการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ใช่
ท่านจะแหวกท้องควักหัวใจมันโหดไปหรือเปล่า
โหดงั้นเหรอ เจ้าลูกชั่วทำหญิงอ่อนแอตั้งครรภ์สิ่งที่เขาทำมันไม่โหดยิ่งกว่าเหรอ ทำไมนางต้องตายต้องกลายเป็นหนึ่งศพสองชีวิตเอาไปฝังที่เปลี่ยวร้างอีก มันไม่โหดเหรอ ผู้หญิงคนนี้ ยังมีแม่สามีที่แก่ชรา ยังมีน้องชายของสามีที่ต้องดูแล แบบนี้ไม่โหดเหรอ
ท่านพี่ ข้าจะรับผิดชอบส่งเงินทองไปให้ครอบครัวเขา ส่วนหงซิ่วอิงเราค่อยจัดการฝังศพให้ดีๆให้ไต้ซือสวดมนต์อุทิศบุญกุศลให้เขา
อมิตรพุทธ ผู้หญิงพูดถูกต้องแล้วนะอาตมายินดีสวดอุทิศให้นางด้วยอ่ะ
ใช่ใช่จะทำพิธีที่วัดหลิงอิงให้นางนะจากไปอย่างสงบ ทำแบบนี้ ลดเวรกรรมให้คุณชายได้นะ
นี่
ท่านพ่อ ลูกผิดไปแล้ว ลูกได้ฟังคำสั่งสอน รู้ว่าตัวเองผิดไปแล้ว แต่มันสายเกินไป ลูกยินดีใช้ความตาย ขอขมาต่อแม่นางหง ประทานความตายให้ลูกด้วย
ลูกหวน
เจ้าแน่ใจนะ ว่าพูดอย่างจริงใจ แล้วก็สำนึกผิดอย่างจริงใจ
แน่ใจครับ ตอนนี้สายไปแล้ว คนที่ข้าต้องขอเข้ามา คือท่านพ่อกับท่านแม่ ท่านพ่อลูกอกตัญญู ต่อไป ลูกไม่อาจอยู่ปรนนิบัติ ท่านพ่อท่านแม่ได้
ลูกที่น่าสงสารของแม่ ลูกหวนลูกหวน ลูกหวน